สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่หาดแห่นะครับผม อำเภอธาตุพนมนะ จังหวัดนครพนมเนาะ บ้านน้ำก่ำนะ อันนี้ก็สงกรานต์วันแรกนะ วันที่ สิบสาม เมษายนนะ ดูคนเยอะมาก ดูเป็นซุ้มเลย โอ้ย สาวก็มี คนเยอะมากครับ นู่นนะจะมีเรือใหญ่นะวันนี้ ปกติจะเป็นแพนะที่มาส่งนักท่องเที่ยวนะ แต่ว่าช่วงนี้คนเยอะนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องได้ใช้เรือใหญ่นะ ตอนพวกผมมาก็เรือนี่เต็มนะ คน คือคนเยอะกว่า อ่า วันก่อนที่ผมมานะครับ สามสี่วันก่อน อืม ฝั่งนี้ก็จะมีผู้สาวเล่นน้ำกันนะครับ ต้องน้อยแต่แนวแต่แนวอยู่นะ ผู้สาวลอยน้ำ อันนี้ก็เป็นผู้สาวเหมือนกันนะ นี่นี่ ผู้สาว
กับผู้สาวงาม
ฮะ อืม ผู้สาวก็เยอะนะ <laughs> ดูเป็นซุ้ม ซุ้มนี่เยอะมากเลยครับ เยอะ มั้ง เออ ต้องได้ใจเลย ซุ้มก็คือแบบว่าน่าจะเอามาเพิ่มนะ ดูยังมีอันใหม่ๆอยู่ด้วยนะ ดูแก๊งผู้สาว อันนี้ก็จะเป็นแก๊งห่วงยางนะ ดูเครื่องเล่นนะ คือช่วงนี้ก็มันเป็นช่วงร้อนด้วยเนาะ เมื่อเช้านะที่นี่อากาศ ตอนมาถึงเหมือนฝนจะตกเลยนะ แต่ว่าที่ไหนได้ฝนมันไม่ตกมันโกหกนะ <laughs> มันครึ้มมาเลยเมื่อเช้า แต่ว่าโชคดีที่มันแดด แล้วก็ร้อนนะ เราก็เลยได้เล่นน้ำ โอ้ อันนี้สาวน้อย โอ้โห ดูดูท่าขึ้น ขึ้นห่วงยาง ตาเอ น้ำฝน ตาเอ <laughs> บายบายหน่อยข้างหนึ่ง บายบาย โอเค <laughs> อืมกลัวเนาะเกาะอย่างแน่นเลย อ่าส่องดูสาวส่องดูสาว เออ โอเคครับผมก็พามาชมเพียงเท่านี้นะผมนะ ขอบคุณที่รับชมครับผม